เรามาต่อที่เทปสองนะครับ พายุนะครับ ชื่อพายุ กับการถอยหลังเข้าจอดนะครับ ตอนแรกซ้อมเดินหน้าเข้าจอดมาแล้ว เรามาดู ฉากการถอยหลังเข้าจอดนะครับ ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ในการสอบด้วยนะครับ พอตูดรถมันถึงเสาแรกด้านซ้ายนะครับตรงประมาณนี้นะครับ ก็ ซ้ายเข้าทั้งหมดนะครับ มามองมุมนี้นะครับ มันจะเห็นสามเสานะครับ พอก่อน อีกวิธีหนึ่งก็คือตั้งพวงมาลัยตรง เพราะว่ารถยังไม่ทันได้เข้าไปในเส้นเท่าไหร่ใช่ไหมอ่า มันจะทำให้มันห่าง เออ ให้เข้าไปก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะป้องกันการเฉี่ยวชนด้านซ้ายในฝั่งโน้นได้ด้วย อ่า โอเค มันเริ่มเข้าแล้ววายุก็ขวาทีนี้ อ่า ก็นะครับ เพราะว่าผมสอนแต่ผู้หญิงไม่ใช่นะครับ ก็สอนทุกคนที่ติดต่อเข้ามาอยากจะเรียนนะครับ ถ้าใครอยากเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ นี่เรามาดูว่าถอยหลังเข้าจอดกับเดินหน้าเข้าจอดอันไหนมันยากกว่ากันนะครับ ก็เอาไปเลือกใช้เวลาเราขับจริงนะครับ ตอนนี้นะครับ แค่เดินหน้าก็ผ่านเลยนะครับ นี่แหละนะครับ เราจะฝึกนะครับ เราจะเห็นการเดินหน้ากับการถอยหลังเข้าจอดที่แตกต่างกันนะครับ เราอยากได้ระยะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็ใช้นะครับ เบื้องต้นนะครับ มันจะเป็นขนานแบบนี้นะครับ ระยะปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่าจอดได้นะครับ ในชีวิตจริงคุณอยากเข้าใกล้อยากอะไรยังไงคุณก็ไปฝึกปรับนะครับ ตอนนี้เป็นการแก้ที่จะให้มันแคบนะครับ มันก็จะดีขึ้นนะครับ มันจะไม่เป็นภาระคนอื่นนะครับ แค่นี้แหละนะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเดินหน้ากับถอยหลังอันไหนมันจะยุ่งยากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปถามกันนะครับ อันนี้ด้านหน้ามันใกล้นะครับ ถ้าเรานั่งอยู่ในนี้เราจะเห็นว่ามัน ใกล้ โอเคละประมาณนี้แหละ พอได้ออกจากเขามานิดนึงเป็นไงบ้าง เดินหน้ากับถอยหลังเราประมาณไหน เราคิดว่าเราชอบแบบไหน
ผมว่าถอยหลังเข้าง่ายกว่า
ถอยหลังถอยหลังเข้าง่ายกว่า ทฤษฎีมันจะคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าพอถอยหลังมันจะมองเห็นได้ง่ายเดินหน้ามันมองเป็นมุมกว้างก็จริง
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาปรับมันปรับยาก
เดินหน้ามันกะกะไม่ถูกครับจะเข้าเท่าไหร่
อืมใช่ โอเค ถอยหลังออกครับ ตอนนี้ให้ออกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ก็ฝากผลงานการสอนนะครับ ถ้าท่านชอบก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ โทรเลยครับ ไม่ต้องรออะไรนะครับ อยากฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับผม อายุ